ก็สวัสดีนะครับอยู่กับช่อง Mono_ foz เหมือนเดิมนะครับผมก็วันนี้จะมารีวิวทีมที่เป็นทีม Black Hole บวก Assassin ทั้งทีมนะครับ เพราะว่าเห็นว่าตอนเนี้ย Assassin มีความสามารถในการตีบอสแรงขึ้น สอง เท่านะครับผมส่วนของใส่ก็จะเป็นอันนี้นะครับขึ้นไปตามรูปนะทุกตัวนะครับผมส่วน stat คร่าวๆทุกตัวจะเหมือนเหมือนกันนะครับผมเป็น stat ประมาณนี้นะครับอ่า ก็จะใส่ของแต่งตีเออเอ้ย จะมี Perfection ตัวหนึ่งนะครับผมลืมอ่าใส่ Perfection ตัวหนึ่ง ส่วนที่เหลือจะเป็น Attack Speed นะครับกับ Crit Chance นะครับ ไปดูกันเลยนะครับว่าจะตีบอสได้แรงแค่ไหนสำหรับ buff Assassin และ Black Hole อยู่คู่กันนะผมแล้วก็มีของสวมใส่เป็นตีเร็วกับ Perfection ตัวหนึ่งนะครับ ในเรื่องของ Perfection ตอนนี้ผมมองว่ามันยังไม่จำเป็นนะถ้าเป็นทีมที่มี Black Hole แบบผมแล้วเออ เพราะว่า Black Hole มาแทนที่ในเรื่องของความเร็วเพราะว่า Black Hole มันจะว้าไปตีมอนใช่ไหมครับอ่าโอเค นะครับอ่ะไปดูเรื่อง damage การตีบอสกันดีกว่าก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้นหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับติดไม่ไปไหนละผมไม่ผ่านแล้วด่านเนี้ย ก็มาดูกันเลยครับ damage จะเท่าไหร่ผมจะตีให้บอสนะเพราะว่ายังไงผมก็ไม่ผ่านแล้วชั้นเนี้ย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ test ดี พี เอส ก็ถือว่า ดี พี เอส ดีดมากๆนะผมไม่ได้มี buff คูณสอง damage อะไรด้วยนะ จะมีแค่ หนึ่งจุดห้า นะครับของ quest ที่แล้วก็ quest ผมยังไม่เสร็จด้วยนะ ก็ ดี พี เอส เท่าที่ผมเห็นว่า peak สุดๆ คือตามนี้นะครับผม อ่าแล้วผมจะแสดงอ่าทั้ง ดี พี เอส ขั้นต่ำแล้วก็ ดี พี เอส ที่ peak ที่สุดนะครับผมตรงนี้นะครับ อ่านี่นะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นลองของสำหรับของสวมใส่ที่บวกการตีบอสแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทั้งทีมนะ ก็ไปดูกันเลยดีกว่า ขอเวลาไปใส่ของแป๊บนึงนะครับ ก็ไปใส่ของมาเรียบร้อยแล้วผมก็จะเป็นของแต่งที่บวก damage ในการตีบอส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage เรานะครับอ่ะไป test กันเลยดีกว่าว่าถ้าไปตีบอส ดี พี เอส ระหว่างใส่ตีเร็วร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับตีบอสเพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันไหนจะดีกว่ากันนะผมไปไป test เลย ก็อย่างแรกที่สังเกตได้ถึงความต่างนะคือความตีหลอดหลอดของ ultimate จะขึ้นช้ามากๆนะ เพราะว่าถ้าเป็นตีเร็วมันจะขึ้นแบบปาบๆเลยนะครับผมก็มา test กันเลยดีกว่าไปดูกันเลย ก็จบแล้วนะครับผม อ่า สังเกตได้ว่า ดี พี เอส จะขึ้นน้อยมากๆนะ เพราะว่าเป็นเพราะความตีช้าของ Ultimate นั่นเองนะครับผมทำให้ ดี พี เอส มันไม่พุ่งนั่นเองนะ ก็สรุปง่ายๆว่า อ่า เอางี้แล้วกันนะส่วนใครที่แบบอยากเน้น damage บอสก็เน้นบอสไปก็ได้ครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าถึงจะเน้นตีบอสก็เถอะ ถ้าเป็น buff สองแบบนี้นะ หรือเป็น sniper assassin อะไรเงี้ยนะผมก็ยังแนะนำตีเร็วนะครับผม ตีเร็วก็เป็นชิ้นนี้นะ อ่า แนะนำให้หามาสวมใส่นะ เพราะว่ามันจะเร่ง ดี พี เอส ได้ดีมากๆ อ่า อาจจะมีคำถาม พี่พี่มันเร่ง ดี พี เอส ได้ไง มันเป็นเพราะว่าตีเร็วใช่ไหมครับ อ่า ยิ่งตีเร็ว ดี พี เอส ยิ่งเร็ว แล้วก็ยิ่งหลอด ulti เพิ่มขึ้น การใช้ skill เพิ่มขึ้น ทำให้ ดี พี เอส ตรงเนี้ยครับ มันไม่มีเวลาหน่วงในการแบบว่าต้องรอ อ่า damage มานะครับ มันทำให้ ดี พี เอส พุ่งขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ประมาณนี้ ก็ขอจบการรีวิว damage เป็นเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะ ก็ใครอยากให้รีวิวอะไรก็เมนไว้ได้นะครับ ถึงมันจะไม่ค่อยมีก็เถอะ แต่ว่าผมจะพยายามทำมาเรื่อยๆนะครับ ก็บ๊ายบายครับผม